พูเร็วเร็วพูขุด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 
ฟูเข้าไปดูซิมีน้องไหม
ขุดขุดขุด
โอ้
เร็ว
อาอย่างยังไม่เข็ด ก็ยังไม่เข็ดจริงๆเว้ยยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดตัว
อะไรยัง เห็นอะไรอ่ะฮะ
หลุมมันลึกมากเลยอ่ะลึกลึก นี่ไอ้ฟูขุดละโอ๊ย
ลบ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 
โดนโกะโดนโกะ
ไอ้คน ลบมานี่ก็ ไอ้ผู้ขุดไอ้ยางเข้า
น่ะเห็นไหม มันร้องมันต้องมีอะไรข้างใน
เขาดีนะ
ฮะ
หรือไอ้ยาง
ไม่รู้ไม่ใช่อาอย่างจะร้องทำไม เนี่ยอีฟูมันถึงขุดไงเห็นไหม โอ้ยแม่อาบน้ำให้เมื่อกี้เอง
ขุดอีกพูดอีกอีก เร็วเร็วขุดอีกยางรอก่อนให้พี่ขุดก่อน เร็วพูดเลยเลยเลย
ตัวเอาปะโกะออกก่อน ตัวปะโกะมันโดน
เกาะลบเกาะ
แน่อย่าวิ่งเข้าหาดินสิลูก
เอาขุดขุด อีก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 พูดอีกอีกอีก เอาขุดพูดพูดเร็วขุดอีกขุดอีกเร็ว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 ขุดอีกเร็ว โอ้ยตกใจ
อะไรอ่ะ
เงา ขุดเร็วขุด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 
เอาตัวขุดให้หน่อย ได้ยินจริงๆนะ
เขาว่าดิ